สวัสดีครับ นี่ก็คือบักถั่วพูม่วงเนาะครับ กับบักถั่วม่วงที่เก็บมานะครับ กะเก็บมากะมามัดขายจั่งซี้ล่ะครับ บางส่วนก็เป็นของเจ้าของเนาะครับ บางส่วนก็ไปรับมา เห็นบ่ครับนี่ ก็มาถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ผักที่เอามาลงขายเนาะครับ ส่วนฝั่งพี้ที่มองเห็นเนี่ยก็เป็นบักแรดิชนะครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง บักแรดิชที่ถอนมาจากสวนนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมก็จะลงไอ้คลิปที่ถอนให้เบิ่งนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นผักต่างๆครับ บางส่วนก็อยู่ในสวน บางส่วนก็ไปรับเพิ่นมานะครับ นี่ก็มาถ่ายรีวิวให้เบิ่งนะครับ ว่ามีหลากหลายเนาะครับ ก็อาชีพเจ้าของครับ ก็ขายผัก ส่วนหนึ่งก็ปลูก ส่วนหนึ่งก็รับมานะครับ ก็พอมีเวลาก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ เนี่ย เห็นบ่ครับ นี่บักแรดิชครับ ถอนมาแล้วก็มาแพ็คจั่งซี้ล่ะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบักถั่วพูม่วงกับบักถั่วม่วงเนาะครับ ถั่วม่วง ถั่วลายนะครับ ที่เหลือก็เป็นผักที่ปลูกไว้นะครับ